สวัสดีครับ ผมหมูน้อยร้อยท่อ channel นะครับ วันนี้เราก็มาเจอคนดังครับ เสี่ยวุฒิ ดั้มซิ่งดินด่วนครับ อยู่ที่ปั๊มเหลือง โอ้ยพี่มิชลินน่ะ มรณภาพแล้วน่ะ มิชลินหลุดแล้วครับ มรณะแล้ว ก็กลับจากวิ่งงานครับ เดี๋ยวไปหาหน่อย ครับเป่าเรียบร้อยครับ ได้กี่เที่ยวพี่
ได้สองเที่ยว
สองเที่ยว ไม่ได้น้อยแท้จ้ะ
รถเสีย
รถอะไร รถพี่นะ
หม้อน้ำ
รถพี่นะเสีย ไมโคร
เป่าไหม ฮะ
เพิ่งเป่าเมื่อวาน เสียวุฒิครับ ไหนของเอามาแจก
แจกอะไร
ไหนทำเสื้อทำอะไรไม่เอามาแจกเนาะ
ทำขายทำแจก
<laughs>
มีงบที่ไหนทำแจก
โอ้งบเยอะแยะเนาะ
ฮะ
ไปไหน
กระเป๋าอ่ะ
ผมไม่เป่าเพิ่งเป่าเมื่อวานนี้
เฮ้ยเหนื่อยวะ
เหนื่อยอะไร วิ่งงานสองเที่ยวเหนื่อย
ไม่ได้วิ่งงานเลยเหนื่อย
<laughs>
มาถึงก็รถพัง
ทำไมปลายแหนบพี่มันเป็นเงี้ย
หาปลายบาง
ปลายแหนบครับหัก
ปลายมันบางแล้วมันหัก
แหนบมันงอไง แล้วเขาทำที่รับแหนบมันไม่สมมันเนี่ย
เขาทำอะไรเขาจะ สูบยางหรือเปล่า
เราจะเติมลมหรือเปล่า
ซื้อสายมาต่อเองเลย
ซื้อมาพี่ตังเยอะ
ไม่ได้วิ่งงานไปอาทิตย์แล้ว
โอ้
ว่าจะไปหาล้างรถเหรอมันล้างตรงไหน
ล้างอาชีพไงพี่
โอ้ ล้างก่อนเนาะ
เสียวุฒิรับสมัครคนล้างรถครับ17 18
เฮ้ย รับสมัครคนขับรถว่ะ
รับสมัครคนขับรถด้วยครับ
มีไหม มีใครว่างไหม ไอ้นั่นว่างไหมไอ้อะไร
ใคร
ไอ้ที่ขับรถไถอ่ะชื่ออะไร
ใครขับรถไถ
ไอ้ก๊อฟว่ะ
ฮะ
ไอ้ก๊อฟว่ะ
กอบไหน
ชื่ออะไรวะ
ขับที่ไหน
ทำให้เฮียสา
อ๋อ ขับรถไถดิ
มันขับรถไถ
ขับรถไถลุงเขาดิ
มันเลิกขับยัง
ยัง ลองถามดูอะถามเต้ยดูอะ
ยังมีเบอร์นะ
ไม่มี ผมเคยโทรไปแล้วโทรไม่ติด ว่าจะให้มาขับให้อยู่ โทรไปแล้วไม่ติด
มันไอ้ก๊อฟใช่ไหมมันชื่อก๊อฟใช่ไหม
ใช่ รับสมัครคนขับรถครับ แล้วพี่จะไปไหน
ไปธุระ
คนดังครับ สวยไม่สั่งรับสมัครเด็กล้างรถด้วยครับ เน้น
รับสมัคร
นักศึกษา
นักศึกษา อายุไม่เกิน18
นี่ <laughs>
อาตุงไปไหนอ่ะ กลับยัง
ไม่รู้ดิ
ทำไม่เหมือน
พี่มิมขับไมโคร
นะ
ครับ
อ๋อแกรับสมัครขับไมโครเลยนะ
ฮะ
แกขับตลอดเลยวะ
ไม่มีคนขับไง
ฮะ
ไม่มีคนขับไง
แกขับตลอดเลยไหม
ไม่รู้ คุยกับเสียวุฒิหน่อยครับ เอาไหมเนี่ยสติกเกอร์นะ
เอามา เอามา เร็ว
ติดตามผมยัง
โว้ติดตามผมยัง
<laughs>
ว่านี้เอามาเร็ว เดี๋ยวมาติดเนี่ยตรงเนี้ย ไป
เดี๋ยวไปเอาสติกเกอร์มาให้พี่วุฒิก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ พี่วุฒิแปะเลยนะเนี่ย ให้แล้วแปะเลยนะ
อันนี้มันสติ๊กเกอร์สกรีนนี่หว่า
แค่นั้นแหละ
นึกว่า3M ตรงไหนอ่ะ
โอ้ติดตรงไหนก็ได้
อยากได้ 3M
โอ้พี่มีงบที่ไหนไปทำ 3M
เนี่ย จอดปุ๊บนกขี้ใส่ปั๊บเลยตรงนี้ดีนะ
โอ้เด่นเลย
ตรงนี้ เนาะ นี่ไหม
จัดไป
ด้วยตรงนี้
ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้ดีกว่า ตรงไหนที่มันไม่ค่อยโดนแสงอ่ะถ้าโดนแสง มันจางเร็ว
บอก
ตรงนี้
เดี๋ยวหาตำแหน่งก่อนครับหาพิกัดก่อน
นี่ฮะ
ครับ มา โอ้
สวยสวย สติ๊กเกอร์เดี๋ยวก็เต็มรถด้วย
สุดจัดครับ
มีแต่ขี้นกเลยไปจอดรถ ดู ไม่ล้าง อะไรอะไรก็ไม่รู้
มิชลินพี่มรณภาพแล้วน่ะ
มันรู้
โอ้ยข้างนี้จนตูดหลุดเลยนะเนี่ย ตูดแตกเลยบ่
จับน็อตเลย จับน็อตไว้ดิ เจาะจับน็อต ล้างรถดีกว่าป่ะ
ล้างที่ไหน
ลำตะเกียบสีขาว ดูมันเป็นคราบว่ะ
พี่ไม่ได้เช็ดหรือเปล่า
ใช่
ล้างแล้วต้องเช็ด ยาพี่เหมือนเอากระดาษทรายถูรถนั่นน่ะ พวกฝุ่นน่ะ โอเคครับติดเรียบร้อยครับ
ช่องอะไรเนี่ยหมูน้อย
รอยท่อ channel ครับ
ทำที่ไหน
ทำที่สุรินทร์
เท่าไหร่
แผ่นละ30
เย้
เอาจริง
ว้าว แผ่นละ30นะ
ครับ
ถ้าขนาดนี้ทำ 3M ดีกว่าถ้าแผ่นละ
นู่นแหละ
ตรงไหน
ร้านแอร์แหละป่ะ เย็น
อุ้ยจะไปล้างรถ
ๆล้างสระเลยเนี่ยสระสายหนึ่ง
เรียกสระบ้านตะคิงไง
ฮะ
สระหน้าบ้านตะคิง
ตรงไหน
โอ้ยสระนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ ว่าจะไปถ่ายคลิปอย่างนี้
<laughs> ไปถ่ายที่ไหนก็หยุดแล้ว
หยุดแล้วนะจบหมดเลยเหรอ ออกท่อหายใจเลยนะ เครื่องไม้นะ
ใช่ ทำบ้านบอก ยา สุดจัดประหลัดบอครับเสียวุฒิ
สร้างบ้านให้ลูกอยู่ ไม่มีบ้านให้ลูกอยู่
ไปพี่เดี๋ยวผมไปก่อนครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
พี่ก็ไปเหมือนกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปก่อนเดี๋ยวไปกินเบียร์ก่อนปะไปกินเบียร์ปะ
ไปเหมือนกันแหละ ใครเลี้ยง
ผมเลยเนาะ
จริงอ่ะ
ไปไหมล่ะ
ไปเด้อ
ฮะ
ไป
มา โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป หาช่างเอในตำนานกัน โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ นั่งเย็นๆกันอากาศร้อนครับ ชวนพี่วุฒิแล้วไม่รู้แกจะไปหรือเปล่านะ เพื่อนๆดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ